สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ทั้งใหญ่ทั้งยาว เสียงเพลงลอยมาแต่ไกลนะครับ ตอนนี้พี่เพชร
โดน
พี่เพชรทำอะไรครับเนี่ย
หมูว่านเด้หมูย่าง
ได้ข่าวว่าเถียงแล้วที่หามาว่าไอ้
แม่นข่อยถือว่าที่หามื้อเช้า
เดี๋ยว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 คอยออกมา
เออ
จากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ให้ค่อย
จากจาก รางวัลที่หา
รางวัลที่หานี่แหมแล้วก็เอ้าสงสัยอยู่รางวัลที่หาเสียงคือคุ้นๆจะได้มื้อเช้านะ
มา
ใครตัวเจ้าใครตัวเจ้าว่าถูกรางวัลที่ห้า
ก็เลยฟังไป ฟังไปอีกจักหน่อยก่อนบัดนี้
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีฟังดูเชิงดูเชิง
โอ้ วิเคราะห์ อืมวิเคราะห์เสียงกัน
มีข้อเสียงพร้อม โอ้ ช่างสังเกตนะเนี่ย
อืมบัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมา
แล้วทำไมถึงจำได้อาเบียร์ปลอมเสียงที่เวลาโทรมาทำไงอ่ะ
อ่าไม่โทรหาพี่เพชรได้ไหม
เออ
สวัสดีครับ
เออ
พอดีคุณคือผู้โชคดีครับ
อืม
ค่อยก็จำได้
ครับผม โชคดีอะไรครับไหนแล้วว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวก็เลยบอกว่า อ่า พอดีมีผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ให้ คุณได้รับเงินหนึ่งแสนบาทเดี๋ยวจะโอนให้เลยนะครับ
เออ
รางวัลที่ห้า
แล้วไงต่อ
เป็นเพิ่นเรียนมากข่อยข่อยก็นั่งฟังข่อยเรียนน้ำเพิ่นกัน
วันที่ห้า เอออ๋อ
ให้เพิ่นได้จักแปดนาทีก่อนนะ
อ๋อ
เบิดหนึ่งก็เลยโอ้
โอ้ไปไปไป
ให้ ให้เพิ่นบ่เขินน่ะนะ
มาเจ้าอย่า
อ่ะตามแตง
อ่ะมา
อย่าตำที่ห้าที่หกกินตามแตง
อ่ะอ่ะอ่ะ
หิวข้าว
ผมครับผมครับ
มา
แม่นแม่น
น้ำกิน
นั่งในเหยียบในถังนั่นแหละ
ไปตามบกพุง
ก็มีไก่นะคะ มีเนื้อแล้วก็มี
FC มีเด็กงอนค่อยหนึ่งอัตรามานั่งอยู่ตรงนี้ไปนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นกอไผ่ FC หูหูแดง น้อยใจเอื้อ FC
บ่ไปกินข้าวเยอะเตือ
เออว่าพากินข้าวซะเถื่อน้อยใจบอ
ไว้ใจ
บอต้องเขินขนาดนั้นหรอกสารภาพมาได้ดี ถอยรถฮะฮะ
ไม่ เบียร์เบียร์อันนั้น เบียร์
เออยัง
ขากล้องมัน ขากล้องสั่งขากล้องมาในรถ มันหาน็อตไม่เจอน็อตมันหาย
อ๋อ อ๋อ
มันส่งมาประกบ
บอกแล้วทำไงล่ะ
เบียร์ไลน์ไปหา ให้เขาส่งมาให้เพิ่ม
ก่อนนะ
นี่ เอาใส่ประกอบด้วยเอา
ว่า มีมะกอกด้วยเหรอคะ
เฮ้ยเอาเพชรปะ
เอาเห็ดบอกไอ้เอามีดมาปาด
โอ้
โบเพชรมาแล้วพริกนี่มันเพชรไหม
เอาเป็ดๆด้วย
มีมะกอกด้วย
ว่าพริกนี่มันเพชรแห้งไหม
ตามไปเลย
คือ
เอาน้ำตาลมา เอา เอานี่มา
เฮ้ยไอ้ยังนี่
ชูรส อันนี้ตัก เดี๋ยวจะต้ม
โอ้
ก็ตำแตงนะคะแล้วเป็นคนสับ
เครื่องในไก่ให้กิน
ต้มทอด
ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะก็มาดูกัน
อ๋อเพราะไม่ เดี๋ยวจะต้มใส่ฟักพรุ่งนี้เอาไว้ก่อนถึงจะใส่ลัง
อืม งั้น งั้นมีเด็กน้อยน้อยใจว่ะ
มีเด็กน้อยน้อยใจหนึ่งอะตาย
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครแม่งใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อช้าง
หืม
ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยใส่กางเกงขาสั้น
พี่วิออสแน่นอนเลย
ใส่เสื้อช้าง
อู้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 
โอ้ยเอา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 หลายๆรถเอาหลาย ๆ ได้ร่วงไปด้วยกัน
มาไม่เดียว
อืมอืม
โอ้
อืม
โอ้ยสีขาวเหมือนกันค่ะนี่เป็นอะไรค่ะ
อืม
ชูรสเอ้ยนี่น้ำตาลทราย
อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ
บาทอะไร
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
ไปหยิบปูเกลือให้เจ้า
หยิบก็หยิบกระปุกเกลือมาค่อยนู่นนู่นนู่นสีเขียวนู่นนู่นพูนพูนอันสีเขียวสีเขียวข้างบนข้างบนเออ
อ๋อ
อันนั้นมันตักข้าวเดี๋ยวมันจะเสียเอาเอาเอาข้าวใส่กระติบไปยัง
ใส่แล้วย้อนใส่แล้ว
อืมโอ้ย มันงอนยังไง มันก็ยังทำให้กินนะเนาะก็ยังโชคดีนะมันหายงอนเล็บดีเนาะไหนไหน
ไม่ได้งอนไม่ได้งอน
บอสไหน
ยังไงครับถ้าเขาบ่
ไอ้ลองเปิดเถิกดูดิหัวร้านบอก
หมอล้าน
หัวร้านทำกับข้าวให้กินว่าทันใจ พาไปร่อนทั้งวันเช้าเที่ยง
เที่ยงเลยเด้เนี่ย
เที่ยงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าว
เบียร์เบียร์เบียร์ไม่ได้หิวข้าวเลยพี่
ฮะแล้วเจ้าหิวยังหิวนมกูติวบ่
ไม่
เออฮะคิดถึงฮอดเมียบ่โอ้ยเดี๋ยวก็วันศุกร์แล้ว
ยัง
เดี๋ยวก็สุกแล้ว
ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็วันศุกร์วันพฤหัสแล้ว เดี๋ยวก็ได้ไปแล้วอืม
ทำไมแก้มต้องแดงด้วยอ่ะ
ฮะ แก
แดด โดนแดด
บอแมนบอแมนมันไปนั่งไห้มาอยู่ใต้ต้นไผ่นุกกี้เมื่อกี้
ได้หรอปะ
ได้ไง
อ๋อ
เออไปนั่งไห้มาโว้ประกล้าเถียงสักปากนั่งหน้าเป็นตูดอยู่นั่นน่ะเอ้ยบ่คุยด้วยเด้ในรถแค่นี้ก็งอนเอ
เออคุยมันหน่อย
อ เออ ว่าได้ยินเสียงน้องเหงาละที่ก็อยากรู้ว่าอารมณ์เจ้าบ่ได้ยินเสียงพวกค่อยอะเจ้าจะเป็นยังไงนะอืมค่อยก็แกล้งเจ้าเป็นได้เหมือนกัน
เหรอ
เออ
อันนี้แกล้งไหมเหรอเนี่ย
แมนเอาเป็นไง
พี่ต้องใส่มะกอกไหมคะหรือว่าไม่ใส่อ๋อ
แต่แล้ว
ใส่
ใส่แล้วเนาะ
นะ
ขาดอะไร
อ่า เดี๋ยวนะพี่ลองลองชิมกับแตงก่อนเพราะว่า
อืมแรงมันหวานอ๋อ
เบียร์ตามรสชาติแบบกลางๆก่อนนะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปซื้อ
โอ้สีสัน
เอากุ้งแห้งมาโรย โรยบอกกุ้งแห้ง
หึ
โรยเลยแซ่บเลย
พี่ชอบเหรอ
อืม
ได้
อาติโท
นะ
ทำไปนิดนึง
น้ำปลาอีกนิดนึงอืมปาดบักแตง
ฟ้าไปเลย
น้ำปลาปลาแดก เอาปลาแดกดีกว่าเนาะ
ปลาร้าปลาร้าไหมพี่
ขาดปลาร้าปลาร้าบ่ถึง อืม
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 อ่า
อืมจวบ
อืม
อืมทีนี้แล้วก็จวดได้แล้ว
เอาพริกเก็บไปด้วย เอาพริกไปด้วยน้ำตาลบักคู
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
แบบ
เห็นไหม
อุ้ยพี่
ฮะ
อืม
บักแตงเหี้ยฮะ
แกใส่อะไรคะ
อืม
โอ้โห
อืม
ใส่อะไร
อ่ะไม่เกลือเกลือ
ตา
สี
เกลือ
โอ้ย
ขาวๆเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ย เล่นทีเผลอโอ้
จะหลอกให้พี่มีอย่างอื่นเมื่อกี้เนี้ยแล้วแกก็เอาช้อนหนึ่งอ่ะ
ย ปาติโช
ได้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 
อ๋อมันต้องขาดนี่บอก
อืม
ไม่มัน
มันนั่งดีๆเด้อคบไอ้นั่นเท่ากันเลยเด้อน่ะ
นั่ง ถูกต้อง
ฮะ
ไม่เถียง
มา ไม่เถียง
ใช่ไอ้นางลุมอ่ะ
อืม
โอ้โห
ฮะโอ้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 เอาขึ้นสูงนิดหน่อยดิโอ้เออแม่นบ้าล่ะเอาเอาเงยติดเหลืองแน่คลิปเนี้ย <laughs> ช่วยกันแล้วกันช่วยกันจริงๆเออ
ห้าบาทที่บาทก็เอ้าหมดแล้ว
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
แล้ว
เอ้ยเกรงใจนุกกี้มั้งเนอะนุกกี้เนาะ
เอา เอาห้าบาทที่บาทก็เอา
เกรงใจเนาะ เอาหน่อยเนาะ
จะบอกว่าระหว่างแตงกวากับสากไม่รู้ว่าอันไหนใหญ่กว่ากันนะคะ
เบียร์
ฮะ
ระหว่างแตงกวากับสากอันไหนใหญ่กว่ากัน
แต่พี่ชอบสามพี่
โอ้ชอบสากบอก
เพราะว่ามันสูสีกันไหม
โอเค
อืม
โอ้ยอ่ะ
ก็ไก่เกี้ยงกันมันเนาะ
แล้วเจ้าก็นั่งโต๊ะกันอีกแล้วบ่
มันแดดมันแดด
อ๋อมันแดดมันแดดมัน
อ๋อมันแดง
ต้องทานตอนเย็น
แดด อ๋อไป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 
เอาไหมเอาน้ำมือสั่นน้ำมือสั่นเอาไหม
สันหิวข้าว
มาพี่มาเด้อ
เอาตักข้าวผัดตักข้าวผัด
ไปเล็กเด้อ
หัวล่างมาเนี่ย
หัวลานดิเจ้าน่ะเอ
หัวล่างมาเนี่ย้เอ้ย
ยดิดูตาดูตาดูตามาพูดอยู่ในรถไม่ให้เอ้ยหน้าแดงหูแดงเล
เอาไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเอาต้องเจ้าเอาไหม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 
ย บอ บอบอบอมามากินข้าวกันนะคะ FC มาห
กินข้าวด้วยกันนะ
ิวแล้วหิวแล้วคลิปนี้แค่นี้เด้อ
ฮ่า
มา
ครับ มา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 เอาข้าวผัดก็ตักบอก
พี่บีออส
พูดเด้ใครจะตักก็ตักกับตัวอาจารย์ที่นั่นน่ะ
กินข้าวเด้อ
เมื่อกี้กินข้าวผัดก็ตักเอาเด้อ
ตักกันเด้อ
มาป้าป้าใครที่ดูอยู่นะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
คลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ทุกคนมาเด้อกินข้าวด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ กับวันนี้นะครับ พวกเรานะครับมาเด้อ
นี่ เดี๋ยวกัน